เรื่องของปัจจุบันเนี่ยการตั้งด่านเนี่ยนะ การตั้งด่าน บ่บ่ว่าสิเป็นด่านกวดขันวินัยจราจร หรือด่านเป่าเมาแต่ว่า ผมสิเว้าถึงเรื่องด่านของด่านตรวจสารเสพติดในร่างกาย ด่านที่มีการตรวจสารเสพติดในร่างกายเขาสิขึ้นป้ายห้าม ห้ามเข้าไปในพื้นที่พื้นที่ตรงนี้หรือเขตของห้าม หรือ หรือการตั้งด่านเป่าเมาก็ดีหรือการตั้งด่าน อื่นๆก็ดี มันล่ามไปตั้งด่านอื่นๆก็ดี เพราะว่าจริงๆอย่างที่คุณสรยุทธ์เว้ามีนักสืบโซเชียลจริงๆถ้าให้เกียรตินิดหนึ่งนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวบอกว่า มีนักรบด่านเถื่อน ที่จะไปถ่ายคลิปถ่ายภาพ เพียงแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้น การขึ้น ป้าย ไล่หรือการการขึ้นไป การการขึ้นป้ายหวงห้าม ห้ามเข้าพื้นที่ นะครับ ห้ามเข้าพื้นที่ในเขตปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานตำรวจ ไม่มีกฎหมาย ตำรวจเสียเองที่ไปละเมิด สิทธิมนุษยชนตำรวจเสียเอง ที่ไปติดป้าย ไปกักขังหน่วงเหนี่ยวประชาชนในเขตพื้นที่ที่ตัวเองไปปฏิบัติหน้าที่ คนละเรื่องกันเลยครับ ถ้าผู้ใดพบเห็นป้ายที่นี่ประเด็นผมสิเอาป้าย ถ้าไปพบเห็นป้ายบอกว่าห้ามเข้าเนี่ยนะ เขตปฏิบัติงานของเจ้าพนักงานตำรวจนี่นะ ท่านทายมาเลย ฟ้องศาลแจ้งความ ฟ้องศาลหรือสิแจ้งความดำเนินคดีได้เลยครับ ตำรวจบ่มีอำนาจครับ ตำรวจบ่มีอำนาจเว้นแต่ หัวหน้าผู้ควบคุมด่านสิโง่ เพราะฉะนั้นเล่นได้ตั้งแต่หัวหน้าผู้ควบคุมด่านลงไปถ้าพบป้ายว่าห้ามเขตปฏิบัติงานของเจ้าที่ห้ามเข้านะ ท่านทายมาเลยครับแจ้งความได้ทั่วประเทศ อันนี้เป็นคำยืนยันจาก ผู้หลักผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติคนหนึ่งนะ คนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่ง บ่หลายคนคนเดียว ท่านยืนยันมาแล้วว่า ตำรวจบ่มีอำนาจที่ไป ปิดกั้นประชาชน ถ้าเกิดเขาสงสัยเขาต้องเข้าไปสอบถามได้ บ่ว่าสิเป็นท้ายคลิปก็บ่ได้ผิดกฎหมายหรือสิถ่ายภาพนิ่งหรือหยังก็สร้างแต่ว่าก่อนนี้ที่ตำรวจ ตั้งด่านแล้วไปขึ้นป้ายแบบเนี้ย เสี่ยง เสี่ยงคุกเสี่ยงตารางเพราะฉะนั้นถ่ายป้ายตัวนี้มากครับ แล้วก็ไปถ่ายหลังจากถ่ายป้ายตรงนี้แล้วแล้วให้ไปถ่ายป้ายผู้ควบคุมด่าน นะถ่ายป้ายตัวนี้ป้ายที่ห้ามเข้าเนี่ยเขตปฏิบัติงานของเจ้าที่ตำรวจเนี่ย แล้วก็ไปถ่ายป้ายผู้ควบคุมด่านมา ติดคุกหมด ผู้หลักผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านหนึ่งท่านให้ความเห็นไว้แล้วครับว่า คุณที่ไปปิดกั้นประชาชน บ่ได้ อำนาจของคุณมีแค่เพียงว่าปฏิบัติหน้าที่คุณก็ปฏิบัติไป แต่ว่าส่วนอื่นที่คนกระทำความผิด ว่าสิเป็นการก่อความเดือดร้อนรำคาญหรือว่าเป็นการหมิ่นประมาทอันนั้นมันก็เข้าฐานความผิดที่คุณสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้อยู่แล้วแต่ว่าอยู่ๆคุณสิไปขึ้นป้าย ห้าม บ่ได้ครับ กฎหมายบ่มี ถ่ายคลิปมาโอเคนะ